สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับฟุตบอลเดินหน้ากันต่อแม้ว่าจะยังเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ ก็เอามาฝากกัน3คู่เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลา 01:45 ครับฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะครับโบตันอันดับ3จะเปิดบ้านเจอกับชิลบูรี่อันดับ19โบตัน82แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอพอร์ตสมัธมา 1-1 นะครับตัวหลักชุดนี้ก็มีพาริสแม็กโฮมาคู่หน้าเป็นจอห์นโบวาสันกับอารอนคอลลินนะครับเจอกับชิลบูรี่46แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับวีคอมมา 0-2 ครับเทเลอร์เพอร์รี่จอร์แดนชิปลีย์นะครับกองหน้าเป็นดานิเอลอูโดครับนัดแรกเจอกันโบตันบุกชนะ 2-0 คู่นี้ก่อนเกมโบตันเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับโบตันเนี่ยตามดาร์บี้4แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า1นัดนะครับเอาง่ายๆต้องการที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัติในขณะที่ชิลบิลี่เนี่ยไม่ชนะมา4เกมแพ้มา2นัดติดนะครับดูแล้วโบตันดูเหนือกว่าเยอะนะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับโบตันมีโอกาสจะชนะขาดถึง2ประตูคู่นี้เชียร์โบตันนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 02:00 ตรงฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเซาท์แฮมป์ตันอันดับ4จะเปิดบ้านเจอกับเปรสตันอันดับ10เซาท์แฮมป์ตัน81แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้าน ชนะวัตฟอร์ดมา 3-2 นะครับตัวหลักอดัมอาร์มสตรองเดวิดบรูคกองหน้าเป็นเชอดัมครับเจอกับเปรสตัน63แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับนอริชมา 0-1 นะครับมีฟอร์เดียยันเซนคู่หน้ามิโลตินออสมานยิตเล่นกับวิลคีนครับนัดแรกเสมอ 2-2 ที่บ้านเปรสตันคู่นี้ก่อนเกมเซาท์แฮมป์ตันก็เป็นต่อค่อนข้างมากนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคือจะว่าไปยังพอมีลุ้นที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัติแต่เกมนี้ต้องบังคับชนะเหมือนกันนะครับคือตอนนี้ตามเลสเตอร์7แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า1นัดในขณะที่เปรสตันเนี่ยจะว่าไปตามนอริช8แต้มนะครับคือต้องมองในแง่ของการลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟครับดูแล้วเนี่ยก่อนเกมเซาท์แฮมป์ตันเป็นต่อเพียงแต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันจะมายิงเปรสตันถึง2ลูกไม่ง่ายครับเกมแบบนี้วัดใจเปรสตันผมมองว่าแพ้เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้นะครับปิดท้ายที่เวลา 02:00 ตรงครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่2ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนัดแรกแอตมาดริดเปิดบ้านชนะมาก่อน 2-1 ดอร์ทมุนด์เนี่ยเพิ่งจะบุกชนะกลัดบัคมา 2-1 นะครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างมาเซลซาบิเซอร์แนวรุกเนี่ยยูเลียนบันดอนเยลมาเล่นนะครับคาริมเดเยมี่นิคาร์ฟูคุกได้พักมาเต็มๆในเกมลีกน่าจะได้เล่นในเกมนี้ครับในขณะที่แอตมาดริดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะจีโรนามา 3-1 นะครับตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆมีซามูเอลลิโนติดโทษแบนนะครับแกนหลักก็มาโกสยอเรนเต้โกเก้ โรดิโกเดอปอองตวนกริสมันอัลบาโรโบราต้าครับได้พักมาเต็มๆในเกมลีกน่าจะมาเล่นในคืนนี้นะครับแน่นอนก่อนเกมตามหน้าเสือเขามองดอร์ทมุนด์เป็นต่อเล็กน้อยสถานการณ์ดอร์ทมุนด์บังคับให้ต้องชนะเกมนี้ครับเพียงแต่ว่าแอตมาดริดเป็นทีมเหนียวแน่นนะครับแล้วก็เล่นเพื่อผลเสมอเก่งมากๆครับวัดใจแอตเลติโกมาดริดมีโอกาสสูงมากจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเพื่อเข้ารอบครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่โบตันเปรสตันและแอตเลติโกมาดริดนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ